ฮ่า อรุณสวัสดิ์ยามบ่ายฮ่าฮ่าวันนี้ตื่นมาประมาณบ่ายโมงเลย หลังจากพักผ่อนไปเต็มที่เมื่อคืนก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่หรอก ตื่นก่อนเวลานิดหน่อย แล้วก็นี่ก็สั่งข้าวมาเรียบร้อยเลยโอ้นี่ดูดีดาล่าเหลิงโอ้เมื่อคืนได้ พักผ่อน healing ตัวเองทางจิตใจไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่หรอก <laughs> ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> พูดเวอร์ไปงั้นแหละ ก็พักผ่อนแล้วก็ทำงานไปด้วยแหละ ทั้งทำงานหลักและงานรองทำไปด้วยเลย ได้ตามเป้า อาหารที่สั่งมาก็จะเป็นของเราจะเป็นแกงเผ็ดเนื้อ แกงปักใต้เนื้อนี่ ว้าวสีสันฉูดฉาด น่าจะเผ็ดชื่นใจเลย ต้องการแบบรสชาติแบบเผ็ดๆกระตุ้นกระตุ้น ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ก็งานก็ไม่เยอะมาก ก็มีต้องทำนะอย่าแอบไม่ทำ วันนี้จะไปชงกาแฟด้วยเดี๋ยวขอกินข้าวกันนะ ฮ่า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  มาแล้ว กาแฟวันนี้ได้นมใหม่ <laughs> ลองนมขวดใหม่ ลองนมขวดใหม่ หวานมันกว่าเดิม เอาไปแช่เย็นจะใส่น้ำแข็งเล็กน้อย เดี๋ยวจะมาใส่เลอะใส่ด้วย เอสเปรสโซ่ช็อตที่เราทำเมื่อกี้ เข้มข้นซะเหลือเกิน โอเค เรามาลุยกันดีกว่า ผสมสีกันดีกว่า ว้าว จัดสักหนึ่งคำก่อน ข้างบนนี่สุดยอดเลย กาแฟจัดจัด มันยังไงเนี่ยฮะ ว่าหนุ่มเจ้าสำอาง ฮะ มันยังไงเนี่ยฮะ ยังไง จะทำงานแทนป๊าป๊าหรือยังไงไม่สนใจ ฮะบ้าไม่สนใจ ฮะเอาแล้วยังไง จะแย่งที่ป๊าป๊าทำแล้วก็ใครจะหาตังค์เอาเบาเหรอ มองพูดถึงตังค์ก็มอง ยังไงอะ จะให้ใครทำงาน ให้ป๊าป๊าทำไหม โอ้โห เทคที่เหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงียบ วันนี้เบาๆ เลือกทั้งสองครับผม <laughs> กินเหมือนคนเลย ทั้งปลาทั้งผัก แล้วก็มีน้ำจิ้มสองรส แต่น้ำจิ้มร้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบเผ็ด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  โอ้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 พี่บ่าวอยากช่วยถ่าย ไม่ได้มันเรียน พี่บ่าวเรียนไม่ได้มันเค็ม พี่บ่าวจะกินปลาแล้วเนี่ย วันนี้มันถูกใจสายเค็ม มันไม่ดีต่อไตนะลูกเอ้ย โดนห้ามแล้วไม่พอใจไม่พอใจโดนห้ามแล้วไม่พอใจ นะ วันนี้ก็เป็นวันเบาๆของนายประสิทธิ์นะ งานไม่หนักมาก ได้พักผ่อนออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ โอ้ คืนกำไรให้ร่างกายบ้าง <laughs> แต่ก็ทำงานไปด้วยแหละ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆ เพื่อเตรียม present งานในเบื้องต้น <laughs> วันนี้ได้ดูหนังไปเรื่องหนึ่ง เรื่องน่าจะเป็น Gray Man ที่ไรอัน กอสลีย์แสดงนำใน Netflix หนังเพิ่งเข้า Netflix เลยแหละ ก็เลยนอนดู ก่อนไปออกกำลังกายอ้อก็ หนังมันก็เป็นหนัง สายลับ หักเหลี่ยมเฉือนคมก็ไม่ค่อยคมหรอกทื่อๆเรียบๆง่ายๆบทก็ ดื้อๆ หนังจะ แนวจริงจังก็ไม่จริงจังหรอกก็เรื่อยเปื่อย <laughs> แต่แอนกอสลีก็แสดงได้ ดีจริงๆหน้าเดียวตลอดทั้งเรื่อง <laughs> ตามเหมือนเดิมเหมือนเดิมตามพล็อตน่าจะเป็น character เขาแหละ character เขาก็จะประมาณนี้แหละส่วนภาพก็สวยดีนะแต่ว่า scene ประจำเป็นมุมกล้อง น่าจะใช้โดรน ขนกล้องแบกกล้องแล้วก็ถ่ายมันจะเป็นเหมือน เครื่องร่อน เป็นเหมือนบินโฉบแต่ใช้เยอะมากเลยมันดูดีนะตอนเปิดพื้นที่เช่นแบบ มุมกล้องแบบมุดใต้สะพานแล้วก็สะพานแคบๆแล้วก็ บินแบบฉลับปุ๊บเหมือน FBP เอาแบบบินแบบฟึบฟึบแล้วค่อยเปิดมุมกว้างแบบอาคารสูงเพื่อเปิดพื้นที่แต่นี่ไม่ใช่แค่นั้น ใช้แม่งเยอะชิบเพงเลย ใช้แบบบินตามหลังคนแล้วก็บินทะลุข้างหน้าฟิวฉลับ เดี๋ยวก็มา คือใช้เยอะเกินใช้จนเกลือ แต่ก็มันก็เท่แหละ คงแบบ กำลังได้ของเล่นใหม่ก็เลยใช้เยอะไปหน่อย มันเท่แหละมันจะมุมมันจะเหมือนเราเหมือนมันห่างไกลจากตัวละครเกินอ่ะ เอาจริงๆเหมือนเราแบบนั่งเล่นเกมนั่งดูเกมแบบเรื่อยเปื่อยไม่รู้จะเอากำลังใจ เราไม่รู้ว่าจะให้กำลังใจใครยังไงดี ประมาณนั้นแล้วแบบอ๋อตลกปกฮาอะไรอย่างงี้ ก็แต่มันก็สนุกดีฆ่าเวลาได้ดี2 ชั่วโมงก็ ใช้ได้เส้นเรื่องเหรอตรงแบบ โคตรตรงตรงเกิน แต่ก็ดูฆ่าเวลาได้เพลินๆ <laughs> โอเค ถ้ามันส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นหนังแล้วมันก็จะมีโอ้เข้าใจมีมแล้ว ถ้าไม่เป็นคนไทยนี่ไม่เข้าใจเลยนะ คนห่าอะไรขับตุกๆจากกรุงเทพไป ถึงเชียงใหม่คืนเดียวจะบ้าเหรอ ตุกๆนะมันขับยังกับรถโฟร์วีลอย่างเงี้ย <laughs> ขับ ไปได้ ขับไปได้ยังไง <laughs> เทพจัดสมเป็นพระเอกเราเปิดมาเป็นฉากของประเทศไทยไงใช้ได้ใช้ได้ ไม่เหมือนหรอก ไม่เหมือน <laughs> คนไทยก็โอ้ no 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 บ่แมนบ่แมน <laughs> หนังก็ประมาณนี้แหละก็สนุกดีเอาไปสัก 5.5 เต็ม 10 แล้วกัน <laughs> ฆ่าเวลาได้ ดูเพลินๆ โอ้วันนี้ตัดคลิปวิดีโอไปได้2คลิปด้วยโอ้พัฒนา งานหลักก็ได้งานรองก็ดีโอ้ ช่วงนี้แบบ มันผ่านแบบช่วงแบบ จุดสูงสุดของแบบ pressure ของแรงกดดันอะแล้วมันเริ่มลงมาฟุบแล้วก็ค่อยขึ้นใหม่ นี่ตอนนี้มันอยู่ช่วงข้างล่างไงมันก็จะยังสบายๆชิวๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วแหละตามลำดับในการแบบ วนลูป <laughs> โอเคแต่วันนี้ก็ เดี๋ยวไปนอนพักผ่อนแล้วแหละพรุ่งนี้ว่าจะไปช้อปปิ้งซื้อเสบียงตู้เย็นไว้หน่อยดีกว่าช่วงนี้ต้องการเนื้อสัตว์ราคาไม่แพง <laughs> ต้องซื้อเยอะๆ <laughs> ต้องไปแม็กซาลาโค <laughs> โอเคงั้นคืนนี้ฝันดีเด้อ เจอกันพรุ่งนี้บาย